รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ก่อนที่เราจะไปสนุกกันครับวันนี้ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเรามีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันด้วยครับรับรองว่าจะต้องถูกอกถูกใจแฟนๆรายการของเราอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ปัจจุบันโลกได้มีการเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ทั้งนวัตกรรม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมต่างๆ รวมไปถึงผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้พฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตของคนเปลี่ยนไป ที่เน้นความสะดวกสบายมากกว่าคุณประโยชน์ ส่งผลทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพในระยะยาว และเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา จากรายงานสถิติขององค์การอนามัยโลก พบว่าโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนทั่วโลก รองลงมาคือโรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง และวัณโรคที่มากับอากาศเป็นต้น ดังนั้น วิธีเดียวที่จะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ ทานให้ครบห้าหมู่ และรู้จักการกินอาหารให้เป็นยา เพราะการเลือกกินอาหารที่ดี จะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ และถือเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับสู่การมีชีวิตที่ยืนยาว จากความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากให้คนไทยมีสุขภาพดี ทำให้นายจิราวัฒน์พุทธิไตรศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโอเล่กรุ๊ป สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำกัด และเป็นน้องชายของคุณสิริยาเทพเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชน ผู้พัฒนากลุ่มอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ได้ทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ในนามบริษัท One Healthy Mind Group จำกัด ภายใต้แบรนด์โกโก้ออนไมล์ที่เป็นเครื่องดื่มดาร์กโกโก้ no sugar ผลิตขึ้นมาเพื่อต้องการตอบโจทย์กลุ่มคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ และต้องการใช้อาหารและเครื่องดื่มมาช่วยดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติ
ผมจิรวัฒน์พุทธิไตรศิลป์ ซี อี โอ บริษัทโอเล่กรุ๊ปครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับซึ่งไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเราก็ทำงานแบบบุกอย่างเดียว แล้วพอมีวันหนึ่งเรารู้ตัวก่อนว่าเราเป็นไขมันพอกตับตอนนั้นเราไปตรวจเลือดครับตรวจเลือดเพื่อทำประกันชีวิตแล้วค่าเลือดผิดเพี้ยนหมอวินิจฉัยมาแล้วว่าร่างกายเรา เริ่มเป็นไขมันพอกตับมาแล้วจะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นมาซึ่งหมอก็พูดได้ตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็คือหนึ่งเราย่อยยากท้องอืดง่าย ครับอ้วนง่ายก็เลยทั้งนั้นก็ทำการรักษาที่โรงพยาบาลของพี่สาว อ่าที่พานาสีแล้วก็เลือกแบบวิธีการแพทย์ทางเลือก พอเรารักษาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า สุขภาพเราสำคัญ เราก็เลยไปศึกษาแล้วก็ไปเฟ้นหาเขาเรียกเฟ้นหาว่าอะไรจะเป็นเครื่องดื่ม หรือเป็นสิ่งที่เราต้องมาทาน เราก็เลยค้นพบว่าอยู่ในโกโก้ แล้วอยู่ในโกโก้นี่จะมีสารสำคัญและสารพิเศษ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบฮอร์โมน ด้านสมอง ด้านหลอดเลือด ด้านอารมณ์ อ่าเพราะโกโก้เราก็รู้แล้วว่าทานโกโก้แล้วจะอารมณ์ดี ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของการทำโกโก้ออนไมล์ครับ แล้วก็ตั้งใจเลยว่าในโกโก้เราจะเราไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่นม ให้เป็นโกโก้เพื่อสุขภาพจริงๆ คอนเซปต์ของเราเป็น dark โกโก้ no sugar ชื่อเป็นโกโก้พรีเมียมเพื่อสุขภาพครับ
นอกจากนี้โกโก้ออนไมล์ยังมีส่วนผสมของโกโก้ powder citrus bioflavonoid polydextrose Himalayan salt
อยากให้ทุกคนได้ดื่มโกโก้ออนไมล์เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
สำหรับคนที่สนใจโกโก้ออนไมล์บริษัท One Healthy Mind Group จำกัด ได้มีการวางแผนขยายช่องทางการตลาด คือจะมีการวางจำหน่ายตามร้านค้าเพื่อสุขภาพให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เช่น ร้านกาแฟ ร้านสปา ฟิตเนส สนามกีฬา สนามกอล์ฟ คลินิก และโรงพยาบาลเป็นต้น พร้อมทำ marketing การขายออนไลน์ เปิดตัวโกโก้ออนไมล์รุกตลาดเครื่องดื่มสุขภาพ สร้างการรับรู้แบรนด์ในวงกว้าง และการสร้างรายได้แบบ Affiliate การขายสินค้าผ่านตัวแทน และบล็อกเกอร์ หรืออินฟลูเอนเซอร์เพื่อเข้าถึงคนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพ ชอบทานโกโก้ และต้องการซื้อเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่อีกด้วย เพราะเราอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี โกโก้ออนไมล์จึงมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการผลิต คิดค้น และพัฒนาธุรกิจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ในรูปแบบ Preventive Healthcare Product เพื่อคุณประโยชน์และสุขภาพที่ดีแก่ผู้บริโภค ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิต และการรับรองมาตรฐานระดับสากล เพื่อยกระดับโกโก้ออนไมล์เป็นโกโก้ไทยไปสู่ตลาดโลก ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า โกโก้ออนไมล์จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณ
เชิญตามสบายแฟนเพลงทั้งหลาย